ไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เราเริ่มต้นสร้างกันมาตั้งแต่แรกนะ ยิ่งใหญ่ อลังการมากนะครับ เรือเรายังไปไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย ยังไปไม่ถึงเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ นี่คือ part ที่สิบสองนะครับ เราจะเล่นกันถึง day ที่เก้าสิบนะครับ ก็คือสิบวันหลังจากนี้นะ โอเค เริ่มกันเลยครับผมไปที่แปดสิบเอ็ดกันเลยครับ เช้าที่แปดสิบเอ็ด เช้าแล้วนะครับผม เพิ่งบนถึงนะครับ เรือก็ไปถึงแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูเรือกันหน่อยฮะ ว่าเราจะได้ trade กับอะไร โอเค แปด วาย นะครับ จะได้สี่ Meteor Shard นะครับ ซึ่งผมก็ไปดูมาแล้วว่า Meteor Shard เนี่ย เป็นส่วนผสมของพวกดาบไฟอะไรพวกนี้นะครับ เกาะ เกาะ เกาะที่แบบเรืองแสงอะไรพวกนี้ ก็คือดีเหมือนกันนะครับ เขามีอะไรให้เราสร้างใหม่ไหม เหมือนกับมีแวบแวบวับวับอยู่นะครับ ไม่มีนะ ยังไม่มีอะไรให้เราสร้างใหม่นะครับ ก็ตามนั้นนะฮะ โอเค ใน part นี้นะครับ เราก็จะอัพ บ้านหลังนี้นะครับ ขาดอีก สอง วาย เท่านั้นนะ ก็จะอัพได้แล้วนะครับ ขาด สอง วาย เร็วๆ วาย สองอัน เท่านั้น ทำกันตั้ง สามสี่ คน โห มือวายเราทำช้ามากเลยครับ มือวาย หมักวายกันอย่างช้านะครับ เราสามารถอัปเกรดสต็อกได้อีกไหม max level แล้วนะครับ โอ้เป็นสต็อก max level แล้วฮะ เฮ้ย วายเราแม่งเงียบเลยว่ะ โอ้ยังไม่ได้อีกนะครับ อะไรกันเนี่ย Steel Work ก็อัพหินไปแล้วนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลอง trade ดูครับเนี่ย คลิกไป ที่ trade นะครับ แล้วก็ buy sunstone เหรอ เออ buy sunstone ไปก่อนแล้วกันนะครับ แปด Y buy sunstone Oh my god อ๋อมันใช้ Y ว่ะ โอ้ยได้ sunstone มาครับ แล้ว sunstone เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ยังไม่รู้เลยนะ sunstone ไว้ทำอะไร โอเคครับผมข้ามไป day ที่แปดสิบสองเลยนะครับ โอเคนะครับ day แปดสิบสองแล้วนะครับ ผมว่าเราจะต้องเพิ่มคนทำไวน์ว่ะ เฮ้เหมือนไวน์ไม่พอนะครับ มีคน product ดีๆไหม คนนี้ product ดีครับ ใส่ไปเลยแล้วก็ ในบอนไฟฮะ เราต้องเพิ่ม ผู้ชายคนนี้เข้าไปครับ ผู้ชายที่เพิ่งได้ skill มาใหม่นั่นก็คือ skill โล่นั่นเองนะ โอเค อย่างเท่นะครับ ใส่โล่ด้วยแล้วก็ชุดเกราะของนายยังไงล่ะ อืม ตอนนี้ก็ บ้านนี้ก็เต็มนะครับ max level หมดแล้วนะครับ ขาดอันเดียวเนาะ คนนี้ ต้องการเป็น new worker ครับ โอเค มีที่อยู่ให้นายพอดี โอ้ my god มีแต่คนที่แบบมี skill โจมตีนะ ไม่มีแบบคนที่แบบ skill ทำ ทำงานดีๆเลยไม่ค่อยมีเลย โอเคนะ ไปช่วยกันทำงานแล้วกัน โอเค ใส่รถเข็นให้ วันนี้มีรถเข็นยัง มีแล้ว โอเคนะ ผมต้องการคนทำไวน์เยอะๆนะครับ เนี่ยมันใช้ไวน์นะครับ ซื้อ Meteor Shard โอเค อันนี้เก้า iron นะ ไปแลกมาก่อนแล้วกัน sunstone ไม่รู้ไว้ทำอะไรเหมือนกันนะครับ sunstone ว่ามันไม่มีอะไรให้เราสร้างใหม่เลยอะ อันนี้เราก็อัปเกรดมาแล้วเนาะ โอเค ทีนี้เราต้องหาอีกคนหนึ่งไป ถือโล่อีกใช่ไหม คนนี้ถือโล่ยัง เออ คนนี้ยังนะครับ เขาชื่อว่าซีกนะ เฮ้ย ซีกอยู่กับเราตั้งแต่แรกเลยเหรอเนี่ย สุดยอดครับ ซีกยังไม่ตาย ซีกยังคงคงกระพันอยู่ นะครับ เราเอาซีกไปฝึกหน่อยแล้วกันนะ ซีกไปฝึก ฝึก skill ถือโล่นะครับ นี่ไหม ถือโล่กันแล้ว เอาละครับผมตอนนี้ Y เป็นยังไงบ้าง ต้องอัปเกรดอย่างรวดเร็วเลยนะครับ Y เนี่ย โอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะส่ง เรือลำสุดท้ายของเรานะครับออกไปในน่านน้ำสากล อ่ะโอเค ส่งคนไปหนึ่งคน คนนี้ก็แล้วกันนะ อ่ะโอเคนายไป เทรดกับเขาหน่อยแล้วกันไปออกไปเลยออกเรือ ครับคัมภีร์นี้จะช่วยทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ไป ลุยนะครับนี่คือเดย์ที่ แปดสิบสามแล้วนะครับผม โอ้คนนี้ทำ steel นะ มีคนมาทำ steel ไหม อ่ะไปทำ steel หน่อยแล้วกันนะครับเพิ่มหนึ่งคน โอเคทีนี้บอนไฟก็ต้องเพิ่มคนนะเพราะว่า เมื่อกี้ซีกเราไป ได้ skill โล่มาแล้วนะครับ ดาบ โล่ชุดเกราะนะครับ เรียบร้อย เมื่อกี้ผมเห็นมีคนหนึ่งที่เลเวลหกแล้วเหมือนกันนะ โหมีดาบโล่แล้วก็ โหดเลยครับเนี่ยอื้อหือไป solo queue มีคนนี้ป่ะ มวล มวลนะครับ มวลก็เลเวลหกแล้วเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้มวลไปฝึกนะครับ มวลไปฝึกมา ว้าวนะครับ โอเคเราอัพบ้านอันสุดท้ายได้แล้วนะ เรียบร้อยครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย Y นะครับเราสามารถเอาไปเทรดได้นะเป็น Meteor Shard มานะครับ โอเค ตอนนี้บิวอะไรได้ไหม มีอะไรเพิ่ม ให้สร้างไหม ไม่มีนะครับ ต้องรอดูอันนี้ฮะถ้าอันนี้เสร็จก็ อาจจะมีอะไรเพิ่มให้สร้างก็ได้นะครับ เหล็กเรามีเยอะแล้วนะ รีซูมไปเลยครับ ขาด steel กับ brick brick แล้วก็มีนะครับ steel แล้วก็มี วันนี้ level up เป็น builder นะ อ่ะ โอเค apply ไปแล้วกันนะครับ ให้เป็น builder ไปนะ มีเข้ามาสองคนใหม่เป็น worker นะครับ รับเข้ามาเลยนะ หมู่บ้านเราคนใกล้เต็มแล้วนะครับ อันนี้ก็ ไปอยู่ นี่คนหนึ่งแล้วก็มาอยู่นี้คนหนึ่ง โอเค ก็ builder ใหม่ ขาดอีกเก้าคนนะ บ้านเราจะเต็มแล้วนะครับ เฮ้ย คนนี้ มวลนะครับ มวล มวลฝึกสำเร็จแล้วนะครับ โอ้ ไปฝึกปือฝีมือมา เอา มวลใส่โล่ไม่ได้ โล่ไม่มี My God สิบเลย ตั้งโล่มาสิบ ไม่ต้อง เอาห้าก็พอ โอ้โห เป็นไงครับ บอสมา แต่เรามีโล่ โอ้ บอส easy to kill ตอนนี้ผมไม่ต้องใช้ เอ่อ ไวน์ ไม่ต้องใช้หนัง ไม่ต้องใช้เหล็กแล้วนะครับ ก็สบายๆแล้วนะ โอเค เรายังเทรดกันได้อยู่นะครับผม ไปแล้วก็เทรดเอาไอ้เจ้า Meteor Shard มาเยอะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้อัปเกรดอาวุธกันในไม่ช้านี้นะ โอเค ตอนนี้เป็นปัญหาเรื่องอาหารครับ คุณผู้ชมเพื่อนฝูงทุกคน อาหารเราหมด เพราะคนเราเยอะนะครับ ต้องการ five skin เอาไปเลยครับ อาหารเราหมดนะครับ เพราะคนเราเยอะมากนะครับ ตอนนี้ อัปเกรดไป อัปเกรดไปนะครับ เราจะใส่ hunter ไปเพิ่มแล้วกันนะ ช่วยในการล่าหาอาหารนิดนึงแล้วกันนะฮะ hunter เหล่านี้ครับ มาช่วยล่าหาอาหารหน่อย ไอคนนี้เก่งว่ะ เอาคนนี้แล้วกันนะ โอเค หาอาหารมาไม่รู้จะพอหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้นะครับ คนนี้ blacksmith อัปเกรดไปเลย คนนี้ Steelwork อัปเกรดไปเลย ค่ำคืนที่ แปดสิบห้า แล้วนะครับผม ตอนนี้บ้านเราขาดคนประมาณ เจ็ด คนไหม เฮ้ย ขาดเก้าคนเลยเหรอ เยอะมากนะครับ เห็นมันขึ้นมาเจ็ด <laughs> ผมก็นึกว่าเจ็ด ขาดอีกเก้าคนเลยครับ เยอะมากฮะ โอเค easy นะครับ level up ด้วย ไงล่ะ อัพ เอ จี ไป เรียบร้อยครับ easy ปกป้องหมู่บ้านไว้ได้อย่าง สบายๆ โอเคนะครับ ไปเจอกันเช้าที่ แปดสิบหก เลยครับ แปดสิบหก แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ รอเพียงแค่ อันนี้นะครับ ขาดบริกอีกหกนะครับ เขากำลังจะมาสร้างแล้วล่ะ โอเค สร้างไปเลย มีใครที่มีเลเวลหก แล้วยังไม่ได้ไปบ้าง คนนี้ไปอย่างดีมิไปแล้ว เฮ้ยผมมีสี่คนที่แบบโหดๆเลยเหรอวะ ใช่ครับ ตอนนี้ผมมีสี่คนที่เป็น นักถือโล่นะครับ ในตำนาน ตั้งแต่ดีมิ แล้วก็ลูเซียบนะครับ ซีก แล้วก็ มวลนะครับ มวลหมูจุ่ม โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เอาละ มีคน level up โอ้โห เลี้ยงแกะนี่กว่าจะ level up นานมากนะ โอเค ตกปลา level up อาหารเราพอใช้ได้นะครับ ตอนนี้ ไม่ถึงกับแย่ ถือว่าใช้ได้นะครับ โอ้โห ดูดูกินกันแบบ โอ้โห ลดอย่างเร็วนะครับ เพราะว่าคนกิน ห้าสิบเอ็ด ชิ้นนะครับ อาหารนะ แต่ว่าเมื่อกี้หาไม่พอ ตอนนี้หาพอแล้วนะครับ อาหารจะช่วยเพิ่มเลือดให้กับคนของเรานะ โอ้โห แมงมุมครับ easy นะครับ ค่ำคืนนี้ level up ด้วยฮะ เอาไป agility ไปครับ โอ้โห ดูหนัง หนังอย่างเยอะ โอเค เรามา trade หน่อยนะครับ trade metal shard เก็บไว้ เราต้องใช้เยอะ เทรดเก็บไว้ครับ หลังๆนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วนะครับเนี่ย เหมือนกับแบบก็ easy นะครับ ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย เอ้ย มีอันนี้มาใหม่นะครับ ใช้ Meteor Shard ในการสร้าง something like that ผมว่าสร้างแถวแถว แถวบ้านได้ไหม เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ ตรงนี้มันสร้างไม่ได้เลยว่ะ สร้างได้ตรงนี้ครับเนี่ย เอาสร้างไปเลย คนนี้ต้องการอะไรครับ ฮะ ต้องการมาเป็น worker ให้เราครับ ยอดเยี่ยม มาอยู่ด้วยกัน มาอยู่ด้วยกัน นะครับ ก็ worker ใหม่ ดูซิ เขาต้องการอะไร เขามี skill แบกหามครับ log camp อัปเกรดเลเวลได้ อัพไปเลย คนนี้ คนนี้ level up โอเค โห อินเลเวลแปดแล้วนะครับผมเนี่ย เจ log camp คนนี้ฮะ เนี่ย เจ log camp คนนี้ เฮ้ย ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่เจหรอ เจป่ะ เออ เจ log camp คนนี้ อินเลเวลแปดครับ ก็ออกมาก่อนเลย เอาคนนี้ไปทำ log camp แทน โอเค คนนี้ level up ครับ เพิ่มอีกทีไป เราเอาเจ log camp ครับ มาใส่ไว้ ใช่ไหม เจ log camp ป่ะเนี่ย นะครับ ให้เขาเรียนรู้นะครับ จากโบสถ์ไปสวดมนต์นะครับ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมาเป็นคน เอ่อ ทำหนังสือที่นี่นะครับ ไม่รู้ทำหนังสือหรือเปล่า แต่เขาเรียนอินมา ก็น่าจะเอามาทำหนังสือนะ โอเค เจอคืนที่แปดสิบแปดแล้วครับ เช้าแล้วนะครับ เช้าที่แปดสิบแปดแล้วก็มีคนมา คนนี้ต้องการ five skin นะ เอาไปเลย five skin เอาไปเทรดมาอีกครับ Meteor Shard ซื้อมาเยอะนะ เขาไปเรียนอยู่ปะเนี่ย เฮ้ย เราต้องได้ Ancient Text ก่อนนะครับ โอ้โห ก็คือเราจะต้องไปเอาคัมภีร์จากไอ้หมู่บ้านนั้นมาก่อนนะครับ ถึงจะให้เขาเรียนได้ โอ้โห ปวดสมองเลยเนี่ย ปวดสมอง โอเค ระหว่างนี้ก็เทรดไปก่อนแล้วกันนะ ถ้างั้น นะครับ ล็อกแคมป์ ไม้เราก็เยอะแล้วนะตอนนี้ trade ไปก่อนนะครับเนี่ยระหว่างนี้ตอนนี้นะครับ trade ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวต้องใช้เยอะนะครับเราต้องใช้เยอะ Meteor Shard นะครับใช้เยอะมาก อย่างไอ้สร้างตรงนี้ก็ต้องใช้นะครับเนี่ยห้าสิบอันนะ ใช้เยอะมากครับ ในการสร้างนะครับ เรือมาอีกแล้วครับเรือ รอบนี้เราจะเจอกับใคร เฮ้ยโหมาสี่คนครับ ไอ้มาสี่คน โอ้โห โหถ้าพอมีโล่แล้วมันโหดนะ พอมีโล่แล้วมันโหดมากครับ โหนี่ผลิตไวน์เท่าไหร่ก็ไม่พอนะเนี่ย นี่ขนาดเราใส่ไปหกคนเลยนะเนี่ย ไม่พอครับ ผลิตยังไงก็ไม่พอ โอเคเจอเช้าที่แปดสิบเก้าเลยครับเช้าแล้วครับผม เมื่อไหร่เรือเราจะไปถึงก็ไม่รู้นะ <laughs> น่าจะอีกนานนะครับอันนี้ขาดอะไรอะ steel ขาด coal นะครับ ก็ meteor shard ผม meteor shard นี่อย่างเยอะเลยนะครับ ใช้ห้าสิบเราใช้ได้ เรา trade ได้ทีละสี่ โอเคมีคน level up ครับ คนนี้ จี แปด โอ้ จี แปด จี เก้า hunter คนหนึ่งที่ คนโอ้ยสองคนครับ New Worker สองคนใหม่เราใส่ไว้ในบ้านนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ไปดู ที่ Worker ครับสองคนใหม่ เดี๋ยวผมจะให้ไอ้ Hunter คนนั้นไปฝึกธนูแล้วกันนะฮะ ดีไหม จะได้ขึ้นไปอยู่บนหอคอย tower ได้นะครับ โอเค slow motion แป๊บหนึ่งนะครับ คนนี้ฮะจิเก้านะ hunter นะครับ ไปฝึกธนูเถอะถ้างั้นน่ะ แล้วก็เอาใครก็ได้นะครับมาเป็น hunter แทน เอจิตั้งเก้าเลยนะ โอเค อ่ะนะครับค่ำคืนที่แปดสิบเก้าแล้วนะครับผม เรายังแลก Meteor Shard ได้อย่างรัวๆ แต่ว่าเอาไปใช้กันเนี่ยโอ้โหยังไม่คุ้มอ่ะ ค่ำคืนนี้เป็นหมานะครับ โอเค easy เรียบร้อยนะครับ มีคน level up ด้วยนะ บ้าบอ เราต้อง up อันนี้สิ ใช่ไหม ฟาโฮครับ Strength level หกแล้ว เราจะเอาฟาโฮออกจาก ค่ายของเราเพื่อไปฝึก ฟาโฮ เธอก็อยู่กับเราตั้งแต่แรกๆเลยนะ เฮ้ยเช้าแล้วครับ ผม stop ไว้ก่อนแล้วกัน ให้ฟาโฮมาฝึกก่อนนะครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปสิบคืนแล้วนะครับผม เออ ตอนนี้ก็ นะครับใน part นี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึง part นี้นะครับ ก็ยาวนานมากจริงๆนะครับ ยังไม่จบสักทีหนึ่งนะครับ แต่ก็ใกล้จะน่าจะจบแล้วนะ เพราะว่ามัน แทบจะไม่มีอะไรให้สร้างใหม่แล้วนะครับ เนี่ย หมดแล้วเด้อ นะครับ ผมก็สร้างทุกอย่างหมดแล้วนะครับ แล้วก็เหลือรอว่าอันเนี้ยสร้างเสร็จแล้วมันจะมีอะไรให้สร้างอีกนะครับ เพราะว่ามันยังมีของให้ trade อีกนะ trade อาหารผมก็ไม่รู้จะ trade ไปทำไมนะครับ ผมก็มีอาหารอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวสร้างไอ้ ฟาร์มเพิ่มก็ได้นะครับ ก็จะมีอาหารเยอะแล้วอยู่ดีนะ โอเคนะครับ part หน้าที่ผมจะกะว่าจะสร้างนะครับ ก็จะเป็นพวกสะพงสะพานอะไรอย่างเงี้ยละกัน จะได้เดินข้ามฝั่งกันง่ายหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็แค่นี้แหละครับ เนี่ยฝั่งเนี้ย ที่มันเป็นโรงเบียร์ครับ เออ มันจะได้ข้ามฝั่งไปง่ายๆนะ อ่า โอเคนะครับ ก็จบกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ก็ ลงคลิปทุกสองทุ่มนะครับ แต่ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ